สวัสดีครับ วันนี้พาของเล่นใหม่ล่าสุดนะครับของ Voetex นะครับก็คือเจ้ากล้องจุดแดง Defender XL นะครับตัวพี่ใหญ่สุดเนี่ยนะครับเอามาติดกับ Glock Moss ครับจริงๆผมก็มีปืนที่เป็น Optic Ready อยู่กระบอกเดียวครับคือ Glock Moss นะครับติดเข้าไปนะครับผมก็มาทดสอบกันที่สนามลาดปลาเค้าครับผมวันนี้เป็นวันฝนพรำนะครับฝนตกตกหยุดๆก็เดี๋ยวจะทำการทดสอบดูครับแต่สิ่งที่สัมผัสได้เลยของการติดเจ้าตัว Defender XL เนี่ยก็คือ ผมว่าเวลายกเนี่ยมันหาศูนย์ได้ง่ายนะครับเพราะว่าพอจอมันใหญ่ขึ้นอ่ะจริงๆถ้าเราดูสเปคจริงๆเนี่ยจอมันไม่ได้ใหญ่กว่ารุ่น ST มากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าความรู้สึกอะเวลาเรายกมาเนี่ยการเห็นศูนย์เนี่ยจุดแดงเนี่ยมันหาได้ง่ายขึ้น ตอนที่2เนี่ย ที่ผมชอบก็คือผมว่าจุดมันกลมอะ คือ จุดกลมไม่กลมผมว่าไม่มีผลกับการยิงหรอกมันเป็นแค่ตำแหน่งเล็งแต่ว่าผมว่ามันดูสบายตาดีจุดมันกลมดีครับ ก็ ก่อนหน้าก็ทำการทดสอบยิงไปแล้วนะครับตั้งศูนย์ก็ใช้ได้อยู่เดี๋ยวจะทำการทดสอบยิงให้ดูนะครับว่าเป็นไง ตามดูนะครับ ติดครับ แบบ ครับนัดสไลด์ค้างนะครับ ก็ ผมว่า ง่ายกว่าตัวอื่นนะครับไม่รู้เขาเท่าที่ลองกล้องจุดแดงมาเนี่ยผมว่าตัวนี้จอพอจอมันสูงขึ้นแม้จะใหญ่กว่าตัวอื่นนิดเดียวแต่มันจับภาพได้ง่ายขึ้นนะครับจุดกลมครับก็เอาจุดแดงทาบตรงไหนแล้วก็ค่อยๆลากไกลเหนียวไกลก็ เข้าตรงนั้นแหละครับผมครับ ก็ผมว่าก็เป็นตัวหนึ่งที่ใครที่มีฐานนะครับเป็น Delta Point Pro หรือว่าถ้ามี Glock Moss อยู่แล้วนะครับ ทางตัว Voetex ก็ให้เบสมาเรียบร้อยเลยนะไม่ต้องไปหาอันอื่นนะครับใส่ได้เลยนะครับ ก็ใครที่ต้องการกล้องจุดแดงนะครับหน้าจอใหญ่นะครับ เบสเป็นเมาส์เป็น Delta Point Pro นะครับ แนะนำครับผม เจ้า Voetex Defender XL ครับ